กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับกราบสวัสดีกันตอน สายๆของเช้าวันพุธที่ 28 กรกฎาคม 2564 ครับผมครับ คลิปนี้เป็นสูตร 10 หน่วยบนนะครับผมครับ 10 หน่วยบน สูตรนี้ก็เดินมาแล้วนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 งวดรวดนะครับ 9 งวดรวด คือเด่นบนนะฮะ เด่นบนมาได้ทั้ง หลัก 10 แล้วก็หลักหน่วย นะฮะ มาได้ทั้งหลักร้อยนะฮะ <coughs> แต่ เน้น 10 หน่วยบนนะครับ เน้น 10 หน่วยบนครับผม อย่างงวดนี้นะฮะ มา ร้อยบน 10 บน มาร้อยบน 10 บน มาร้อยบน มาหน่วยบน แล้วก็มา 10 บนนะครับ สูตรเราใช้หลักหมื่น นะฮะ สูตรเราใช้ หลักหมื่นบวกหลัก 10 ครั้งที่ 3 แล้วก็บวก2บวก2นะครับ อย่างงวดนี้นะครับ หลักหมื่นก็คือเลข1นะฮะ หลัก 10 ครั้งที่ 3 ก็คือเลข1ครับผม 1บวก1นะครับได้2บวก2เป็น4บวก2เป็น6นะฮะคำนวณได้2 4 6แล้ว3ตัวบนออก7 2 5นะครับผมครับ แล้วงวดนี้นะฮะดูกันเลยครับผมครับ วันนี้ หลัก หมื่นก็คือเลข5ครับผม หลัก 10 ครั้งที่ 3 ก็คือเลข3นะ5บวก3 5บวก3เท่ากับ8บวก2ได้10บวก2ได้12นะครับ งวดนี้นะครับบนนี่ เลข8กับเลข2ก็มีอยู่หลายสูตรนะครับผมครับ เทียบกับสูตรอื่นๆแล้วนี่งวดนี้เลข8กับเลข2นี่มีหลายสูตรนะครับ แต่ก็ไม่สามารถทราบได้นะครับเนาะ แต่สูตรเขาก็เดินมาแล้วนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9งวดรวดครับผมครับ ก็ขอฝากช่องนะครับผมครับช่อง ตึงดึง ตึงดึง ขอฝากช่องนะครับผมครับช่อง สัญญานักแสวงโชคครับผมครับฝากไว้อีกสักช่องหนึ่งเอาไว้เทียบกับค่ายอื่นๆนะครับผม ฝากกด ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครับผมครับติดตามแล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้มีการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับผมครับ ครับก็ กราบขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะครับ คำเตือนครับผมครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลข สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายครับผมครับ <coughs> I love you พี่น้องก็โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาด้วยสติของพี่น้องเองด้วยนะครับเนาะถ้าชอบก็ นำไปใช้ครับถ้าตัวเลขที่คำนวณได้ชอบ หรือว่า โดนใจ ชอบใจอยู่แล้วก็นำไปใช้นะครับแต่ก็ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเนาะ ขอกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมครับสวัสดีครับ